มา อันนี้ ซื้อสิบแปดเก่าไว้นะครับ เรียกว่าจะต้องแกะสิบแปดให้หมด มีอยู่เท่าไหร่แปดห่อ ดูที่ว่าจะเกลือหรือเปล่าแต่ล็อตนี้ห่วยจริงสิบนี่ฮะเออนี่สิบหกนี่นะเอาสิบหกมีลุ้น สิบหกแสดงว่าเก่าดองไว้นานมาก แต่ล็อตสิบเอ็ดอะไรพวกนี้ไม่ไม่ไม่หาซื้อไม่ได้แล้ว ตอนนี้มีแต่ล็อตใหม่ๆ อันนี้ไปถึงยี่สิบสี่ก็มีคนบอกว่าเกลือนะครับแต่ผมว่าไม่ไม่รู้ว่าวันนี้ซื้อมาอีกเจ็ด เก้าห่อแล้วไงเนี่ย ต้องเอาไปพิสูจน์เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะฮะ อันนี้เลยหยิบมานึกว่าสิบแปดโอ้โหตาลาย เป็นสิบหกดองไหมโอเค สิบหกน่าจะได้ ทองเยอะอยู่ ใครเจอก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปจันทบุรี เราลองดูว่าระหว่างทางจะมีหรือเปล่า มีให้ซื้อหรือเปล่าก่อน เราจะได้ลองเผื่อได้ล็อตเก่าๆ ไประหว่างทาง พรุ่งนี้ออกแต่เช้าหน่อย ก็ เดี๋ยวจะได้ของฝากจันทบุรีมาหรือเปล่า ต้องลองต้องลอง นี่มีแปดห่อนะ แกะยากเนี่ยแต่ไม่เป็นไร เป็นล็อตสิบหกเอ้ยมีสิบแปดปนด้วย เอาแล้วเมื่อกี้มีอะไรนะ อันนี้สิบหกสองห่อ เอามีเอามีสิบแปดเอาแล้ว ปนกันสิบหกกับสิบแปดเอาแล้วสิ ไหนไม่อยู่ถุงเดียวกันว่ะ สองอันนี้อ่ะ สองอันนี้เป็นสิบแปดเดี๋ยวผมแยกไว้ก่อนเดี๋ยวจะงง อันไหนสิบหกอันไหนสิบแปด มันปนกันอันนี้สิบแปดเนาะ สิบแปด eighteen ป่ะ eighteen ไง <coughs> แยกเลยสิบแปดนี่ มันก็ได้แต่มันน้อยมากมันออกน้อย ตอนนั้นซื้อไปสิบห่อมันไม่ออกเลยก็มี เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดจี๊ด เอาสิบแปดอีกแล้วไม่มีสิบหกห่อเดียวป่ะเนี่ย ใส่จะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายแน่ๆเลย โอ้โหเราก็ดีแล้วแกะสิบไล่แกะสิบแปดก่อน สิบแปด มีสิบหกหลงมาได้ไงวะเนี่ย งง อาทิตย์หน้าก็ไปญี่ปุ่นแล้ว เดี๋ยวจะลองการ์ดโปเกมอน ถ้ามีอะไรน่าสนใจก็เดี๋ยวจะลองซื้อกลับมาแกะ เล่น <coughs> สิบแปดเท่านั้นเลย อันนี้สิบแปด สิบหกน่าจะไม่มีเหลือแล้ว หาซื้อบ่ได้ นี่จะเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสามไม่เจอนะ เจอยี่สิบสี่ เอาขาดกระจุย โอ้โห ความเหนียวของสกอตเทปนี่ดึงจน ขาด เนี่ยสิบแปดหมดเลยมีสิบหกห่อเดียวเว้ย งง มัน หลงมาได้ยังไง <coughs> เอาได้สามใบ อันนี้ได้สามใบ จากสิบแปด ไม่ได้การันตีอะไร ได้ กิยูผมขาดกิยูยังไม่ได้เลยกิยู เปิดมาตอนนี้ช่วงนี้มันมีแต่ทอง พิงก็ไม่ค่อยออกแล้วไอตอนแรกก็ออกเยอะ ก็สิบแปดหมดเลยฮะ ทำไมมีสิบหกหลงมาห่อ หรือว่าเราตาลายจริงแล้วมันเป็นสิบแปดหมดหรือเปล่า สิบแปด เฮ้ยสิบแปดหมด นี่ไงไม่มีเออผมตาลาย ไม่ใช่เอ๊ะอ๋อนี่สิบหกเว้ยอันนี้สิบหกจริงนี่หว่าเอา เวนนะถูกแล้ว งงไปกันใหญ่ สิบหกหนึ่งห่อนะฮะ แล้วก็สิบแปดอีกเจ็ดห่อ ดูว่าจะออกอะไร ห่อห้าบาทตอนนี้ไม่ได้ลองไปลองที่ล่าสุดก็คือที่ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสามไม่ไม่ออกนะ ยี่สิบเออยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่ยังไงเนี่ย ไม่มีเลยสองแพ็ค จริงๆมันต้องซื้อเยอะแต่ว่าตอนที่ที่ออกมันไอ้ล็อตสิบเจ็ดมันก็ มันไม่ได้มาทุกแพ็คไง ที่แพ็คมันได้โอบาไนสองอันสีเงินอ่ะ แล้วก็ได้ทองอีกอย่างละใบแพ็คได้อีกสองไอ้คือ อีกสามแพ็คไม่ไม่ได้ พอซื้อมาหกทำได้ออกแค่ สามแพ็ค ก็เลย ไอ้ห้าบาทก็เลยพักก่อน <coughs> มา แกะสิบหกก่อนเลยดีกว่าเพราะเป็นส่วนน้อย เอาได้เรียบร้อย สิบหกไม่ช่วยอะไร เกนยะ สิบหกไม่ช่วยอะไรเกนยะคู่ โอ้โหแล้วสิบแปดจะได้เรื่องไหมเนี่ย นะการ์ดอามาแล้ว สิบแปดนี่ไม่ได้จริงไม่น่าเลย แต่ผมก็เคยได้การ์ดทองอยู่นะ แต่มันมันออกน้อย ผมก็บอกว่าเกลือแบบ เยอะอะเนี่ยมันการ์ดอาบานเลย กิยูหน่อยไหม โอ้โหไม่มีเลย N อุรังิ อุโรกิ โอ้ย การ์ด N ด้าน โอ้โห มาสามหมื่นเข้าไป กินยะ อือ เอ็น สภาพ โอ้โห อา สภาพ โอ้ เอ็นเนี่ยโอ้สิบแปดนี่ถ้า ดีแล้วหยุดซื้อ อันนั้นมันก็ได้แต่มันไม่ได้เอ้าสิบแปดหลงทองมาใบหนึ่งฮะ ยังดีครับปลอบใจ เซนอิสึของเรา อีกไหม อยากได้กิยูอ่ะ โทมิโอกะกิยูจะได้ครบตัวที โอ้ได้อีกใบนะฮะสิบแปด มันแล้วแต่ ได้อิโนสุเกะ การ์ดอา เหลืออีกสองใบ สองใบท้าย ได้ทองสองใบฮะสิบแปด อา อามุจิโร่ เอ้าได้พิงอีกใบเฮ้ยมันก็ไม่เลวนะเอ๊ะทำไมสิบแปดมันก็เยอะวะ อะไรวะงงงเอาสรุปเราสิบแปดเราได้สามใบนะ อันนี้ทั้งหมดแปดห่อนะ หรืออย่างไร ตอนนี้มีสิบแปดอยู่อีกนะที่แต่ว่า ผมลองไปซื้อต่างจังหวัดดีกว่า